ถึงคุณผู้ชมทุกคนที่อยากให้พี่นนท์กลับมา cast เกมต่อนะครับ บางคนคิดว่าจะเลิก cast เกมครับ พี่นนท์ไม่ได้เลิก cast เกมนะ ขออภัยที่ทำให้ต้องรอนานนะครับ พอดีผมคิดไว้ว่าถ้าทำรายการสอน cast เกมออกมาก่อน มันน่าจะเกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะใครที่สนใจจะได้ลองทำตั้งแต่ช่วงปิดเทอมนี้ไปเลย มันเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ด้วยน่าจะเป็นเวลาที่ดี เลยเลือกทำรายการสอน cast เกมออกมาเป็นหลักก่อน แต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ผมกลับมา cast เกมต่อแน่นอนครับ ขอเวลาเตรียมตัวนิดนึง มีโครงการหลาย ๆ อย่างที่อยากลองทำเหมือนกัน เดี๋ยวขอเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยผมรอวันที่ว่าง วันที่สะดวก แล้วเลือกเกมมาอัด แล้วก็คิดเอาว่าจะทำวิดีโออะไร จะเล่นเกมไหนก่อน ด้วยการที่ตอนนั้นเพลินเกมมิ่งเป็นกลุ่มเล็ก ๆ เราเลยตัดสินใจอะไรเองได้ ต่อมามีน้องๆเข้ามาร่วมวงมากขึ้น เข้ามาจอยกันมากขึ้น เข้ามาร่วมวงในเพลินเกมมิ่งแห่งนี้ จนมันเริ่มเติบโตขึ้น ผมคิดว่ามันน่าจะสร้างคุณค่าเพิ่มได้อีก เพราะว่าเกมมันให้ได้ทั้งความสนุกและก็ความรู้ ผมอยากแบ่งปันทั้งสองเรื่องนี้ พอ channel นี้เริ่มใหญ่ขึ้น แค่การตัดสินใจของผมกับเพื่อนๆอีกไม่กี่คนเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงพอ แล้วก็ผมอยากให้เพลินเกมมิ่งเนี่ยเป็นมากกว่า channel เกม ผมอยากให้มันเป็น community หรือเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีความสนุกแล้วก็มีความสุขด้วย ทั้งผู้ชมทั้งผู้ทำมีกิจกรรมต่างๆร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็ร่วมกันพัฒนาให้ดีขึ้น เลยมาขอแรงน้องๆ มาช่วยกันพัฒนาเพลินเกมมิ่งให้เป็นสังคมที่ดีขึ้นนะครับ รายการ Community Poll อันนี้จะเป็นรายการที่ผมจะเตรียมหัวข้อแล้วก็เนื้อหามา แล้วก็ให้พวกเราช่วยกันเลือก ช่วยกันตัดสินใจ เสนอแนะ แล้วก็ช่วยกันจัดให้มันออกมาดูดีที่สุด เหมาะสมที่สุด ผมเชื่อมั่นในน้องๆที่ติดตามดูเพลินเกมมิ่ง ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ ว่าแต่จะเริ่มยังไงดีอะเอาอย่างนี้ละกัน วิดีโอนี้ขอถามเรื่องเวลาในการลงคลิปอะครับ ถึงแม้ว่าเราจะติดตามดูวิดีโอย้อนหลังได้ อย่างเช่น วิดีโอที่ลงไว้เมื่อวาน เมื่อวานซืน เราสามารถย้อนไปดูในเวลาที่เราสะดวกได้ แต่หลายคนก็อาจจะอยากดูของใหม่ณวันนั้นเลยถูกไหม แต่ละคนก็จะมีช่วงเวลาที่ตัวเองว่างดูวิดีโอ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกัน เลยขอทำผลสำรวจหน่อยว่าส่วนใหญ่อยากให้มีคลิปออกมาช่วงเวลาไหนกัน ผมจะได้เอาไปลองปรับแล้วก็ทำให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับ เดี๋ยวขอลองระบบดูสักหน่อยนึง ผมขอดูผลสำรวจด้วยการโหวตในระบบการ์ดของ YouTube นะครับ ในระหว่างที่ผมถามคำถามเมื่อกี้นี้ จนถึงตอนนี้ น้องๆ น่าจะเห็นสัญลักษณ์ตัว i สีขาวทางขวามือ มันจะมีตัวเลือกต่างๆ อยู่ คือผมถามคำถามไว้แล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ ลองคลิกเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงคลิปให้ทีครับ ถ้าหน้าจอของใครมันไม่มีระบบนี้ขึ้นมาให้กด ให้ตอบด้วยการคอมเมนต์แทนก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะเสนอช่วงเวลาอื่น หรือว่าจะเสนอเรื่องอื่นนอกจากเรื่องนี้ด้วย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ วิดีโอนี้ขอเรื่องนี้ก่อน เดี๋ยวในตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอื่นๆต่อนะครับ